มีพลังงาน มีความสุข สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์หิ่งห้อย และมีพลังงานมีความสุข กับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานที่คุณควรรู้ โดยเฉพาะโรงงานและอาคารควบคุม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องทำความเย็นครับ
ในส่วนการอนุรักษ์พลังงานของตึกศูนย์ราชการนะครับจะมีอยู่สองตึกที่มีการอนุรักษ์พลังงานตามกฎหมายคืออาคารตึก A กับตึก B ในการอนุรักษ์พลังงานของเราเนี่ยนะครับมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องด้านแสงสว่างการใช้พลังงานไฟฟ้าตึกของเราจะเห็นได้ว่าจะมีกระจกนะครับซึ่งมีอาคารแสงลอดเข้ามาได้นะฮะซึ่งจะทำให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในส่วนของเรื่องน้ำนะฮะเราก็มีการนำน้ำที่ใช้แล้วเข้ามาสำหรับการทำความเย็นให้กับ คอมเพรสเซอร์นะฮะซึ่งจะทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้เพิ่มขึ้น
ระบบปรับอากาศที่นี่นะครับจะประกอบด้วยสองส่วนนะครับก็คือ ส่วนที่หนึ่ง เรียกว่าระบบ Fresh Air Unit นะครับซึ่งจะเป็นการดูดอากาศจากภายนอก เข้ามา สู่ภายในนะครับโดยผ่านเครื่องทำความเย็นทำให้อากาศภายในอาคารเนี่ยบริสุทธิ์อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน Fan Coil Unit จะใช้ก็ต่อเมื่อมีผู้มาใช้งานนะครับภายในอาคารซึ่งความร้อนจากผู้มาใช้งานเนี่ย ก็จะถูกกำจัด
หลังจากการดำเนินงานนะฮะจากเดิมเนี่ยเราก็มีการลดไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับซึ่งทำให้มีการลดค่าไฟฟ้าไปเนี่ยหกเดือนเนี่ยนะฮะลดไป ห้าจุดหก ล้านบาท และในอนาคตนี้เนี่ยก็อาจจะลดไปได้เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ
เครื่องปรับอากาศขนาดเล็กไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์ ต้องมีค่าสัมประสิทธิ์สมรรถนะขั้นต่ำ สามจุดสองสอง วัตต์ต่อวัตต์ และอัตราส่วนประสิทธิภาพพลังงานขั้นต่ำ สิบเอ็ด บี ที ยู ต่อชั่วโมงวัตต์ ส่วนระบบเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ ต้องมีค่าประสิทธิภาพพลังงานเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนดครับ หรือหากมีข้อสงสัยในรายละเอียด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กระทรวงพลังงานครับ สิบ ปีกระทรวงพลังงาน มีพลังงาน มีความสุข กระทรวงพลังงาน มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน